มนุษย์เงินเดือนเป็นยังไงกันบ้าง
อืม
มีแนวโน้มอะไรบ้างไหมในออฟฟิศของท่าน เพราะว่าหลายคนบอกฉันรอก็คือสิ้นปีเนี่ยแหละ เพราะว่าทำงานเหนื่อยมาทั้งปีโบนัส
อา
โบนัสจะได้ไหม จะได้กี่เดือน ผลประกอบการเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
เริ่มจะมีข้อมูลเปิดเผยออกมาจากบรรดากลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็บริษัทยานยนต์
อืม
หลายแห่ง ตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างที่ผมเห็นแล้วก็ก็ถือว่าสูงนะ
ค่ะ
ยังสูงที่สุดเลยเท่าที่เห็นจากข้อมูลเนี่ย สิบจุดสอง เดือนน่ะ
อืม
บวกกับเงินพิเศษอีกประมาณ สองหมื่นห้าพัน ทำงานเหนื่อยกันมาทั้งปี พอได้รับโบนัสเต็มที่แบบนี้ บางคนบอกว่าก็เอาเงินไปโปะบ้าน ไปปิดหนี้ปิดสิน โอ้เยอะนะ
อันนี้คือคุณแชมป์ก็คือมาเล่าให้ให้คนที่ไม่ได้รู้สึก รู้สึกมีพลังในการทำงานใช่ไหม
ไม่แชร์แชร์กันเพราะว่าผมว่ามันแบบก็ลุ้นๆกันอะช่วงนี้มันเดือนสิบเอ็ดแล้วไง
อ๋อแชร์ อา